สวัสดีครับ ผมนายจินดาจันทรา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาแพง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตสาม วันนี้พวกเราจะมาแนะนำวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้น การปฐมพยาบาลเบื้องต้น เป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นให้ผู้ป่วย หรือผู้ได้รับบาดเจ็บมีความปลอดภัย เพื่อบรรเทาอาการให้ดีขึ้น หรือลดความรุนแรงของอาการบาดเจ็บหรืออาการป่วย ก่อนที่จะนำส่งให้แพทย์ผู้เชี่ยวชาญทำการรักษาต่อไปมาชมกันครับ
ค่ะวันนี้เราจะมาแสดงวิธีการใช้สายรัด Tourniquet ค่ะ ขั้นที่หนึ่ง ประเมินบาดแผลหากเลือดไหลไม่หยุดให้ทำการปฐมพยาบาลโดยการใช้สายรัด Tourniquet ให้ใช้กับส่วนที่เป็นระยาง เช่น แขนขา เท่านั้น ห้ามใช้กับคอ ดึงสายรัดให้แน่น ต้องทำให้เสร็จภายในหนึ่งนาที ที่สำคัญต้องระบุเวลาที่ใช้สายรัดโดยการจดบันทึกช่วงเวลาที่รัด เพื่อใช้ระบุได้ว่าใช้เวลาในการรัดแผลนานเท่าไหร่ ห้ามคลายสายรัดจนกว่าจะถึงมือแพทย์
ครับต่อไปนะครับจะเป็นการปฐมพยาบาลด้วยผ้าสามเหลี่ยมนะครับในกรณีที่ผู้ป่วยได้รับบาดเจ็บที่มือนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะ พับ ฐานผ้าก่อนนะครับให้มีความกว้างประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นประคองมือผู้ป่วยนะครับที่ได้รับบาดเจ็บที่มือ วางที่ระหว่างกลางนะครับของผ้าสามเหลี่ยม นะครับจับมุม แล้วก็ดึงผ้าไขว้กันนะครับซ้ายขวา ประคองมือของผู้ป่วยนะครับที่รับบาดเจ็บค่อยๆนะครับ แล้วก็ พลิกมือของผู้ป่วยอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็ทำการผูกด้วยเงื่อนพิรอดนะครับซ้ายทับขวาขวาทับซ้ายนะครับ เก็บ ปลาย ทั้งสองด้านนะครับให้เรียบร้อยตรวจดูว่าด้านหลังเป็นไงบ้างครับพลิกดู นะครับถ้าอยู่ในความเรียบร้อยในการเรียบร้อยแล้วก็เป็นว่าเสร็จ ก็เป็นการทำเพื่อไม่ให้เชื้อโรคนะครับหรือสิ่งแปลกปลอมเข้าไปหลังจากนั้นก็จะนำส่ง ให้แพทย์ทำการรักษาต่อไปครับผม
ครับสำหรับการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ โดยการใช้ผ้าสามเหลี่ยมแล้วก็สายรัด Tourniquet นะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ พวกเราโรงเรียนบ้านนาแพงก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ